สอนมา
มันมันค่อนข้างเยอะนะอาจจะเรียงไม่ถูก
เฮ้ย นี่ฝ่าวงกตมรณะ ฝ่าวงกตมรณะ
<laughs> สมกึกสมกักยังวะ
ฝ่า ฝ่าวงกตมรณะ หรือฝ่าวงก
เปล่า
ฝ่าวงกตมรณะ
เปล่า เปล่างกเออตมแล้วนะ ยังอ่ะ
ยังวะอ่ะมา
ครับ เกมอ่าเปล่า
อ่าฝ่าวงตมมรณะ
เปล่าเปล่าเปล่างกตมแล้วนะ เออ เกมเวอร์ชัน
<laughs> เอาดีๆ
ฝ่าวงกตมานะครับเป็นเวอร์ชันไทยนะครับแปลโดยค่าย
เออ
Tower Tactics นะครับ
เออที่คุ้นเคย
ค่ายเกมค่ายซีมอนนั่นเอง
ค่ายที่คุ้นเคย
เกม หนึ่งถึงห้า คนเราต้องทางการขนาดนั้นเลยกันเหรอ
เออนะ
เกมผู้เล่น หนึ่งถึงห้า คนนะครับอายุ สิบสี่ ขึ้นนะครับเวลาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ
ครับวันนี้เราเนี่ยน่าจะเล่นไม่ถึงน่าจะตายก่อน
อ่า เอ่อความความยากจากห้ากะโหลกให้ประมาณ สี่
สี่เลยเหรอ
สามแล้ว
อ่านี่ผลจากการอ่านข้อมูลใช่ไหม
ใช่ใช่ผมสุดตัวแล้ว
โอเคมา
อ่าเดี๋ยวเราวิธี set up นะครับก็ เอ่อเอาเอาแผ่นเอาเอาเอาแผ่นออกตามที่มันบอก
อันนี้เรา set up แบบสองคน อ่า
นะนะครับแล้วก็เอาที่เหลือมาสับ แล้วก็ใส่ตามนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นออกตามที่บอกก็คือหมายถึงว่าในคู่มือจะบอกว่าให้เอาออกกี่แผ่น
นี่อยู่ในเล่มในเล่มในเล่ม
ใช่ไหม อ่าในคู่มือจะบอกให้เอาออกกี่แผ่น
แล้วก็จะมีแผ่นเริ่มต้น หกแผ่นเจ็ดแผ่นนี่แหละ
อืม
ให้สับไปข้างบนก่อน
อ่า
จะได้ไม่แบบเริ่มมาปุ๊บเจอมันเลยนะ
อืม
อ่าวิธีเริ่มก็ เลือกจุดเกิดนะครับ
อันนี้คือทายจุดเกิด
แมน แมนแล้ว
อ่า ให้เลือกจุดเกิดก่อนว่าจะเกิดตรงไหนดี
อ่ะ เราก็เลือกเลยหนึ่งจุด
อ่าคุณเลือกผมเลือก
ลงไว้จะครบสองตัวนะครับอ่ะเล่นสองคนคนละเล่นเล่นสองคนควบคุมคนละสองตัว
อ่า
เล่นสี่คนก็ควบคุมคนละตัวเล่นคนเดียวควบคุมสี่ตัวเล่นสามคนก็ ผัดกันควบคุมตัวที่สี่
อืม
ประมาณนั้น
โอ้โหยิงมุ่นกันน่าดูเลย
อ่ะตอนแรกแนะนำว่าอย่าให้มันเกิดติดกันเพราะว่ามันจะเดินได้น้อย
อ๋อโอเค ประมาณนี้ได้ไหม
เราจะหันยังไงก็ได้
ประมาณนี้ได้ไหม
เลือกแล้วหันยังไงก็ได้อย่างนั้นก็ได้ครับ
เออ
ผมวางไงดีวะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน
เกมนี้คือเกมร่วมมือกันไหมมันคือการร่วมมือ
ร่วมมือครับร่วมมือช่วยกันช่วยกัน
อ่าเกมร่วมมือไม่เคยรอดนะครับ
อ่ะ เสร็จแล้วนะฮะเปิดแผ่นบนสุดที่อยู่ติดกับ ทางของเรานะครับ
อ๋ออันนี้คืออะไรฮะ
เอ่อต้องบอกตีไปใช่ไหม
อ่ะ
ก็คือเราเป็นเหมือนนักโทษที่เข้ามาติดในเขาวงกต
อ่าฮะ
ฝ่าวงกตมแล้วนะ ชื่อเขาวงกต
ฝ่าวงกตมรณะ
อ่านะครับวงกตแห่งเนี้ยก็คือเรามาติดได้ไงไม่รู้แต่ว่าเราต้องหาทางออกโดยการหากุญแจให้เจอนะครับ
เออ
แล้วก็ไปหาประตูนะจ๊ะ
เออ
โดยที่ในเกมเนี้ยเราไม่มีอะไรเลยนอกจากเทียนหนึ่งเล่ม
เทียน
อ่าและความกล้าลืมหยิบความกล้ามา
ความกล้าอยู่นี่
ความกล้าอยู่นู่น ความกล้าเริ่มต้นคนละหนึ่งชิ้นเท่ากับได้คนละสอง
อ่าก็คือ player ตัวหนึ่งจะได้หนึ่งความกล้า
หนึ่งชิ้น แล้วก็คนหนึ่งสามารถเก็บได้สูงสุดสองอัน
อ่าก็เท่ากับว่าหนึ่งคนมีสี่อัน
อ่าหนึ่งคนมีสี่แต่ว่า
อันนี้คือการเซตแบบสองคนนะ
ใช้ตัวไหนตัวนั้นนะตัวไหนตัวนั้น
ฉะนั้นใครดูแล้วอย่างงง
ใช้รวมกันไม่ได้แล้วก็แนะนำว่าเวลาเล่นนะครับ อ่าสมมติเรามีคนละสองตัวใช่ไหม
อืม
เราก็เล่นทีเดียวสองตัวเลยแล้วค่อยเวียนอีกคนหนึ่งจะได้ไม่งงว่าเฮ้ยฟ้าไปแล้วแดงไปแล้วหรือยังอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่จริงๆแล้วมันสลับได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ถ้าถ้าเกิดสลับมันต้องเล่นกันตลอดไหม
ก็ใช่ใช่
ก็คือว่าสมมุติว่าผมตั้งใจสลับเป็นคุณก่อนผมแล้วก็ผมแล้วก็คุณเท่ากับว่าตลอดทั้งเกมต้องเล่นอย่างนั้นตลอด
อ่าก็ได้ก็ได้ ใช่
อ่าอ๋อ
ก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวลืมแล้วก็อ่ะก็ก็เขียวฟ้าแดงม่วงเขียวฟ้าแดงม่วงไปเลยดีกว่า
อืม
นะครับ
มันตั้งไม่ได้ให้มันนอนเถอะเดี๋ยวมันก็ล้มอีก
ลมมันแรงลมมันแรง อ่ะตัวที่เทียนของเราเนี่ยมันจะส่องไปที่ทางข้างหน้าที่เราจะไปแล้วก็เอาง่ายๆทุกโหนดอะที่มันชี้ออกจากที่เราอยู่ปัจจุบันเราจะเห็นหมดเลย
อ๋อก็คือถ้าเกิดเป็นทิศทางที่เราไม่เห็นก็จะไม่เห็นอย่างนี้มันมีเส้นแค่สองเส้น
ใช่ ใช่เราก็จะเห็นตรงนี้ตรงนี้อ่า
มันก็จะเห็นไปสองทาง อ่า
แล้วก็เวลาเปิดมาปุ๊บก่อนเราวางเนี่ยเราก็เลือกหมุนก่อนว่าเอ้ยอยากไปทางไหนนะ
อ่าอยากเห็นตรงไหนนะ
แต่ไม่สามารถวางทางตันไม่ได้
อ่าเพราะถือว่าไม่เห็นถูกไหม
อ่าต้องวางให้มันติดกัน
อ่า
อ่ะผมก็วางงี้ดีกว่าอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมก็เปิดเลย คือ เกมนี้สามารถเดินไปเชื่อมเจอกันได้นะ
อ่า เพราะมันก็อยู่ในวงกตเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ อ๋อแล้วก็กฎอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีไม่มีทางตันนะครับ อ่าถ้าไม่ใช่ทางตันที่เป็นอย่างเงี้ยนะ
อ่า
อ่าอ่าคือมันไม่มีหัวไม่มีท้ายอ่ะเราเดินทะลุได้สมมุติเราอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
เราจะเดินต่อมันก็จะเปิดทางมาตรงนี้
อ๋อมันโลกโลกกลมโลกกลม
อ่าหัวท้ายมันชนกันโลกกลมโลกกลม อ่าหรือถ้าอยู่ฝั่งนี้มันก็เชื่อมเหมือนกันหมดนะครับ
อืม
อ่ะ ทีนี้ก็เข้ามาสู่เรื่องของวิธีเล่นแล้ว เราจบเรื่องแบบว่าเขาเรียกอะไร setup ตอนต้น
อ่า
อ่าวิธีเล่นก็ถึงตาเราปุ๊บเราก็ทำได้สองอย่างจากอ่าหนึ่งอย่างจากสองอย่าง
อ่าฮะ
อย่างแรกก็คือเดินนะครับเดินก็คือเลือกว่าเฮ้ยจาก node ที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราจะเดินขึ้นไปไหน
อืม
เดินเสร็จแล้วทำอะไรบ้างหลังจากเดินเราก็ ทิ้งทางที่ไฟส่องไม่ถึงแล้วอย่างเช่นเราเดินมาตรงนี้อันนี้ส่องไม่ถึงเราออก
อ๋อ
ถ้าออกก็ทิ้งไป
นอกเหนือจากตัวบวกนั่นแหละ
ใช่ แล้วเราก็ต้องเปิดใหม่
เพราะเราจะมองเห็นไปทิศทางไปหน้าข้างหลังซ้ายขวา
ใช่แล้วก็หยิบหยิบจากเทียนเนี่ยเทียนน้อย
อืม
ลอยลม
ก็หยิบออกมาเติม
จุดเทียนกลางสายฝน
อย่างอย่างจะเดินไปตรงนี้เขาก็จะมองเห็นด้านหลัง
ใช่แล้ว
ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ทางเก่าก็จะหายไป
เพราะมันอยู่นอกสายตาละ
ใช่ แล้วเกมก็จะ
อ
จบลงเร็วขึ้นืนั่นเองครับ
ม อยู่นอกสายตาของเธอตั้งไกล
อ่ะ หรือเราจะยืนเฉยๆก็ได้ ถ้าเรายืนเฉยๆเราจะได้ความกล้าเพิ่ม
โอ้ Show me your brave heart
ปีกลางเหินไปไม่มีวันแผ่วไป
เดินไปไม่มีวันแผ่วไปอะไรกันเนี่ย
อ่ะ โอเค แล้วก็การอยู่เฉยๆก็มีผลเสียอย่างหนึ่งก็คือเราต้องทิ้งหนึ่งแผ่นฟรีๆเทียนมันลดลง
อ๋อคือเทียนมันลดลง อื
แล้วเวลาทิ้งเราต้องหงายด้วย
ม
หงายโชว์ด้วย
โอ้ยเก้
แบบว่าเป็นอะไรถ้าเกิดเป็น monster เอาใบที่อยู่ต่อไปมาวางแทนแล้วเอา monster เก็บกลับเข้าไป
อ่า
ฉะนั้น monster เจอทุกตัวแน่นอน
อ่าแต่ว่าวันนี้อันนี้ที่เรา set up เราจะเซตเป็นแบบปกติก็คือจะมีมอนตัวนี้ตัวเดียว
ก็คือใส่แค่ตัวนี้ แต่ตัวอื่นไม่ใส่ ถ้าจั่วเจอก็ทิ้ง
อ่า ถ้าเกิดผู้เล่นถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากเล่นตัวอื่นก็
แฟนเอาเอง
ลองอ่านในคู่มือดูนะครับมันก็เพิ่มเติมมานิดหน่อยเองแค่เป็นอุปสรรคเพิ่มเติม
ใช่แล้วใช่แล้ว อ่ะ อย่าง อย่างตัวนี้ผมชอบมาก
อ่ะฮะมันยังไงฮะ
คือถ้าเราเดินเข้าไปหามันอย่างนี้ ข้างๆเนี่ย กับตรงข้างหน้าเนี่ย
อ่า
เราจะโดนตี ถ้าเราอยากได้กุญแจเนี่ย เราต้องเข้าจากบนหัวมันเท่านั้น
โอ้ยต้องโจมตีด้านหลังเท่านั้น
เราต้องหยิบกุญแจฝั่งนะ
เจ็ดเค
โคตรเท่
ดูมี strategy
อ่ะ กุญแจเกมนี้นะครับ ก็ อ่ะ เป้าหมายคือเก็บให้ครบสี่ดอกตามจำนวนตัวละครที่
ตามจำนวน player
อ่า ใช่ พอเก็บครบสี่แล้วก็ไปที่ประตูอย่างที่บอกนั่นเองโดยที่มันจะมีทางลูกกุญแจอยู่
อ่าประตูประตูอยู่นี่
อันนี้กุญแจประตูนี้นะครับ
อันนี้ประตูอันนี้กุญแจ
อ่ะ แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกไปบล็อก เอ่อ ทางแต่ละทางเนี่ย อันไหนที่มันเป็นรูปร้าวๆอย่างเงี้ย อันนี้คือเรียกว่าทางที่แตกร้าว
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเราเดินออกหรือเราเลือกใช้ action ยืนเฉยๆเนี่ย มันจะกลายเป็นหลุม
โอ
เราจะตกลงไปข้างล่าง
้ ก็คือมันเป็นทางที่
มัน มันร้าวอ่ะ ไม่ดีอ่ะเออ
หลาวอยู่ เราต้องรีบกระโดดออก
ใช่ รีบเดิน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีอย่างเดียวนะครับ บางทีก็เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร เป็น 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 วิธีของเราอ่ะ เพื่อจะได้สตาร์ทจุดใหม่
อ่า
อ่าถามว่ายังไง การตกลงไปไม่ทำให้เราตาย ไม่ทำให้เทียนดับนะครับ ถ้าตกลงไปเสร็จแล้ว เราเลือกว่าเราจะไปเกิดตรงไหนที่อยู่ในเส้นเดียวกันอ่ะ สมมุติเราตกตรงเนี้ย มันจะเป็นเส้นนี้กับเส้นนี้
อ๋อ
เราเลือกว่าจะไปเกิดตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ คือมันเหมือนกันอ่ะ
อ่าฮะ
อ่ะ สมมติ อ่ะ ผมเลือกตรงนี้ อ่ะ ของเก่าก็ออกมาไม่มีคนส่องไฟแล้ว
เดี๋ยวแต่เราเห็นหลุมเราเห็นหลุมเราก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่มันเป็นหลุมแล้วเราจะถอยไปโดนทำไม
เผื่อเราจะไปสตาร์ทที่อื่นเนี่ย
อ๋อ
อ่ะ สมมติ อ่ะ เราอยู่ตรงเนี้ย เราอยากมาเกิดตรงนี้ก็ได้
อ่า
อ่า
แต่ว่าถ้าจะเป็นแบบอยู่ๆแม่งเพื่อนเดินมาตรงนี้แล้วเจอกุญแจ
อืม
อ่าแล้วเพื่อนมีกุญแจอยู่แล้ว
ไม่ได้ ต้องไปเกิดที่ว่าง ต้องเกิดที่ว่างก่อน
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดอ่ามันไม่มีให้วางเลยอ่ะ ซึ่งเป็นไปได้ยาก อ่าไม่มีให้วางเลยก็ไปเกิดตรงที่มันมีวางอยู่แล้วแล้วกัน
อ่าไม่แต่หมายถึงกรณีแบบว่าเราเห็นทายเพื่อนอะ
อ่า
ว่ามันมีกุญแจตรงเนี้ย
ครับ
แล้วเพื่อนคนเนี้ย
อ๋อเราก็ไปเกิดข้างๆไง
มีกุญแจอยู่แล้ว
เราไปเกิดข้างๆอ่าใช่อ๋อเพราะว่า
เออเราก็เลยมาเกิดตรงนั้นได้เลย แล้วเราก็ไปเอากุญแจ
ตัวละครเกมเนี้ยเราถือกุญแจตัวละครตัวหนึ่งถือกุญแจได้แค่ดอกเดียว
อ่านั่นแหละผมก็จะได้ถามอย่างนั้น
อ่ะ ซึ่งสมมติอ่ะสมมติไอ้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 แดงเนี่ยไอ้แดงมันเจอกุญแจอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เออแล้วแบบมันเก็บไม่ได้มันถืออยู่แล้ว ถ้าเกิดมีคนอยู่ข้างๆมัน สามารถใช้ free action ส่งกุญแจให้กันได้แล้วมันก็เดินเข้าไปเก็บ
อ่า
อ่า
เจ๊เก้เกมดูมีภาระอีกแล้ว
เออ แล้วก็ถ้าเกิด ช่องไหนที่มันมีเออช่องที่เป็นกุญแจต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นช่องที่แตกร้าวฉะนั้นถ้าเดินผ่านหรืออยู่นิ่งๆเนี่ย ช่องมันจะเป็นรู
ก็คือรอไม่ได้
รอไม่ได้แล้วก็
ถ้ายืนรอก็แตกโพล่
กุญแจต้องเก็บเลยถ้าไม่เก็บแล้วเดินผ่านเนี่ยกุญแจก็ตกแล้วหายไปเลย
อ้าว
อ่า
แล้วมีไทยกุญแจอยู่กี่อันฮะเนี่ย
มันมีหกอันครับ
อ๋อมีหกอัน
มันมีหกอันบอกว่ามีหกอัน
โอ้
คือที่มีแผ่นทิ้งเนี่ยเราจะได้คอยนับได้ว่าเฮ้ยเกมใกล้จบยังวะกูใกล้แพ้หรือยัง
อ่า
เออ คือถ้าถ้าไปถึงอันที่ห้าแล้วยังเก็บไม่ถึงสี่เนี่ยก็คือแพ้แล้ว ไม่ต้องเล่นแล้วเก็บ
โอเค
อ่ะอันนี้จบเรื่อง action แล้วเนาะ
อืม
ก็มีเดินอยู่กับที่นะครับ อ่ะต่อไปไอ้โทเค็นความกล้านะฮะ อ่ะดูจากนี่ได้เลย ครับโทเค็นความกล้าทุยทุยทุย โทเค็นโทเค็นทุยโทเค็นความกล้านะฮะใช้ทำอะไรได้บ้างก็คือ ใช้หนึ่งอันเดินได้หนึ่งช่องตาหนึ่งใช้สองอันก็ได้ก็คือเดินที่เพิ่มอีกสองช่องก็ได้ แต่การใช้โทเค็นเดินเนี่ย
อืม
เอ่อ จะต้องให้เราจ่ายพื้นที่ที่เราเดินผ่านไปแล้วหนึ่งอันแบบ
อ่า
อ่ะโอเค เอ่อป้องกันตัวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอธิบายตอนพูดถึง monster แล้วกัน ดับเครื่องชนค่อยอธิบายนะครับ ค้ำจุนค้ำจุนก็คือ เอ่อเวลาแสงมันจะมีช่วงแสงสุดท้ายช่วงแสงสุดท้ายก็คือ พี่ตูนเปิดเพลงละ
ไม่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ อ่าแสงสุดท้ายก็คือเทียนอะหมดหมดแท่งละ อ่าพอเทียนหมดแท่งแล้วเนี่ยนะฮะ จะเรียกว่าเข้าช่วงอ่าแสงสุดท้ายนั่นเอง อ่าแสงสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นบ้างก็คือมันไม่มีอะไรให้เปิดต่อแล้ว ทางที่เชื่อมอยู่อ่ะก็เชื่อมอยู่ถ้าเกิดไฟส่องไม่ถึงก็ทิ้งเหมือนเดิม
อืม
นะครับอ่าก็ต้องรีบไปเปิดอ่าประตูให้ได้หรือเก็บกุญแจให้ครบไม่งั้นก็แพ้นั่นเองนะฮะอ่ะ โดยที่แสงสุดท้ายเมื่อผู้เล่นหนึ่งคนเดินเสร็จแล้วทายไหนไม่ว่าจะแสงส่องถึงหรือส่องไม่ถึงมันจะหายไปเหมือนแสงเรามันริบหรี่ลงเรื่อยๆทางก็จะหายไปหายไปหายไปนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถจ่ายโทเค็นความกล้าเพื่อคงสถานเอ่อคงคงทายนั้นไว้ได้
มันเล็กลง อืม อ่า
นั่นเองนะฮะ อ่ะ โอเคเหลืออะไรบ้างหลุมพรางไปแล้วเนาะหลุมพรางไปแล้ว ตกหลุมบอกไปแล้ว อ่าเหลือเรื่องอสุรกายเนาะ
อ่า
อ่ะเรื่องอสุรกายนะครับเวลาจั่วเจอสักตัว สมมติจั่วเจอเฮ้ยเดินมาเฮ้ยอยู่ข้างหน้า
ตาเอ๋
อ่ะ monster เนี่ยนะครับ <coughs> ถ้าเราเจออ่ะมันยังไม่ตีเรา
อือฮึ
อ่ะจบตานี้ก็ยังไม่ตีแต่มันจะเริ่มตีตอนไหนตีคือ monster เนี่ยตาดีมากมันเห็นเป็นเส้นตรงทั้งหมด
อือฮึ
ถ้ามีเส้นเชื่อม
อ๋อ
อ่ะ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราเดินไปเส้นตรงอย่างนี้โดนตีเลย
อ๋อเราต้องหลบซ้ายขวา
หลบซ้ายขวามันจะตีไม่โดนการโดนตีเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวมาบอกว่าโดนตีเวลามีโดนตีมันจะเป็นไงบ้างอ่ะ สมมติเฮ้ย จานไม่รู้เรื่องเลยจานไอ้แดงเนี่ยยืนเฉยๆเลยไอ้เขียวเนี่ยเสือกเดินมาเปิดเจอมอน
ตาเอ๋
ไอ้เขียวบอกเฮ้ยกูหลบแล้วหลบปุ๊บเชี่ยมันตีแต่มันตีเป็นตัวบวกไงกับแดงโดนแทน
อ้าว
เพราะว่าเหมือนเราไปแบบไปไปยั่วเขาเรียกอะไรไปกระตุ้นอสูรน่ะ
อ่า
อ่ามันตีเขียวไม่โดนมันตีตัวที่อยู่ในโหนดเดียวกันโดน
โอ้โห
นั่นเองนะครับ
หาเรื่องชัด
อ่ะการโดนตีหรอกเอ่อต้องบอกว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกคือเวลาเราโดนตีเสร็จปุ๊บ เราดูว่ามีตัวโดนตีกี่ตัว คูณด้วยสามแล้วทิ้งแผ่นตามนั้น
ๆโอ้ยิดเข้
หนึ่งตัวทิ้งสามแผ่นสองตัวทิ้งหกแผ่น อ่ะสมมุติในกรณีมีมอนสองตัวล่ะเป็นยังไง อ่ะสมมุติเป็นตัวเดียวกันแล้วกันอ่ะเป็นตัวเดียวกัน อ่ะอยู่อยู่เส้นอย่างนี้แล้วกัน
อืม โอ้โห
อ่ะแล้วผมเดินอย่างเงี้ยเท่ากับผมโดนตีสองที ทิ้งเท่าไหร่ทิ้งหกแผ่น
เชี่ย หกแผ่น
เออแล้วถ้ามีเพื่อนอยู่ด้วยในเส้นอย่างเงี้ย
อ่า
ก็สิบสอง
โอ้โห
หรือถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะทุกคนอยู่หัวท้ายมีคนนึงหลบได้อีกสามคนโดนโดนคนละสองที
เกียนจะเหลือเฮียอะไรล่ะครับ
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดทิ้งสิบแปดแผ่นในรอบเดียว
เชี่ยดุดัน
อ่ะ มันก็จะมี action อ่าที่ช่วยได้นิดนึงก็คือการทิ้งความกล้าทิ้งโทเค็นความกล้าก็คือเอ่อป้องกันตัวนะครับเมื่อถูกอสูรกายหนึ่งตัวโจมตีผู้เล่นสามารถทิ้งแผ่นทางเดินสองแผ่นแทนสามแผ่นได้ ก็คือเจ็บเบาลง
อืม
จากสามเหลือสอง แต่ทิ้งอ่าอันนี้คือตอนหนึ่งอ่าใช่
แต่ใช้โทเค็นความกล้าหนึ่งชิ้น
อ่ะ
นี่โทเค็นความกล้า
ต่อไปดับเครื่องชนนะครับดับเครื่องชน อ่า เดินไปบนแผ่นอสูรกายแล้วผ่านไปซึ่งผู้เล่นจะโดนโจมตีจนเทียนดับแต่ผู้เล่นจะตะเกียกตะกายไปยังช่องใหม่ได้ปกติเวลาเราเจอมอนเนี่ยเราจะไม่สามารถเดินไปช่องที่มีมอนได้เราเดินหลบอย่างเดียว
อ่า
หรือเดินเป็นเส้นตรงแล้วหลบ อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีอ่าโทเค็นเนี่ย
จ่ายโทเค็น
เราเดินไปช่องแม่งเลย
อ่า
เดินเข้าไปหาแม่งเลย
อืม
แต่ว่าเราโดนตีนะก็คือทิ้งสามอันเหมือนเดิม
อ๋อ
เสร็จปุ๊บเทียนดับอ่าเทียนดับเป็นไงก็จะพลิกเป็นด้านนี้เป็นด้านเทียนดับ นะครับเดี๋ยวบอกอีกทีว่าเทียนดับมีอะไรบ้าง
อืม
อ่าหลังจากโดนตีแล้วทิ้งโทเค็นแล้วเดินชนใช่ไหมเราก็เปิดช่องใหม่เลย เปิดช่องใหม่เลยก็คือจั่วอันใหม่มาวางปั๊บสมมตินี้เป็นทางปกติแล้วกันแล้วก็ไป ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ
อืม
อ่ะต่อไป การเทียนดับมีอะไรบ้างนะฮะเวลาเราเทียนดับเนี่ยก็ ปกติแหละเราเทียนดับเราก็มองไม่เห็นทางอยู่แล้ว
อืม
อ่ะฉะนั้นเวลาเดินคือเวลาเราเทียนดับเราจะ panic เราจะไม่สามารถอยู่กับที่ได้
อ่านี่ไงเขาบอกว่า
ไม่สามารถใช้ action อยู่กับที่ได้
ผู้เล่นกลัวเกินกว่าจะอยู่กับที่
ใช่เราต้องเดินตลอดเวลา แต่ว่าเวลาเดินเนี่ยเราจะไม่เห็นว่าข้างหน้ามีอะไรให้เราเลือกเลยว่าจะสมมติเราอยู่ตรงเนี้ยเราต้องเลือกเลยว่าจะออกซ้ายหรือขวา อ่ะเราก็ต้องเดินต่อเลยแต่ว่าจะไม่ได้ดูล่วงหน้าว่าข้างหน้ามีอะไรนะครับก็เปิดทันทีเลยแล้วก็เดินต่อ
อืม อ๋อแต่ถ้าจะอยู่กับที่เขาก็บอกว่าให้ใช้โทเค็น
ทิ้งโทเค็นได้แล้วอยู่กับที่ได้
อืม
แต่การใช้อยู่กับที่ตรงนี้จะไม่ได้โทเค็นความกล้าคืน
อ่าก็คือใช้ไปแล้วเสียเลย
นั่นเอง <coughs> ถูกต้อง อ่ะ โอเคถามว่าเราจะจุดเทียนกลับมาอีกครั้งได้หรือเปล่าได้นั่นเองนะครับถ้าเกิดเราไปหยุดในช่องที่อยู่ข้างๆกับเพื่อน เพื่อนก็จะเทียนมาชี้กันใช่ต่อเทียนได้นะ
ก็ต่อเทียน อ่าต่อเทียนได้
โอเค หมดแล้วมั้ง
นี่คือภาพรวมทั้งหมด
ใช่แล้ว
ของเกม เป้างก
ฝ่าวงก ฝ่าวงกตมนะนะ
ละนะโอเคเป้างกตมละนะนะครับ
นะนะ
เกมก็ดูเป็นเกมน่ากลัวน่ากลัวนะ
ใช่แล้ว
เออ แต่ว่าอันนี้ก็จะถ่ายเป็นวิธีเล่นคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนวิธี การเล่นเนี่ยคงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ
อืม
มันน่าจะเยอะไปหน่อยยาวอ่ะน่าจะยาว โอเค ประมาณนี้นะครับนี่คือภาพรวมชัยชนะก็คือผู้เล่นทุกคนได้รับกุญแจและออกไปข้างนอกจนหมด
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะออกในประตูเดียวกันได้ไหมครับอันนี้ถาม
ต้องออกประตูเดียวกันเท่านั้นครับ
อ่าต้องออกที่ประตูเดียวกันเท่านั้นนะครับ
เรามีประตูสี่ใบเผื่อแบบว่าเดินผ่านแล้วโดนทิ้งไงเราก็เปิดแผ่นใหม่
อ่า นะครับก็สามารถออกประตูเดียวกันได้หมดเลยนะครับส่วนอสูรกายก็มีหลายตัวแต่ว่าถ้าเล่นแบบง่ายสุดก็ตัวเดียว นะครับอยากรู้ตัวอื่นก็ไปอ่านเอาในคู่มือ นะครับวิธี setup ก็มีในบอกในคู่มืออย่างละเอียดนะครับ ฉะนั้นก็ดูรายละเอียดได้เลยประมาณนี้นะครับส่วนใครที่เล่นอยู่ยังไงก็ ฝาก เม้นเม้นอะไรมาบอกกันได้นะว่าผลเป็นไงบ้างนะครับเล่น นะฮะเพราะผมรู้สึกว่าเวลาเล่นคนเดียวแม่งต้องเล่นสี่ user สี่ตัวละครเนี่ย น่าจะวุ่นวายน่าดูเหมือนกันนะผมว่า
ใช่ครับแล้วก็
เออ
ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับฝากกดติดตามช่อง
อะไรครับอันนี้ไม่รู้ลงอันไหนเหมือนกันครับ
อ่าไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้
เออแต่ก็
น่าจะแชทแจ๊ดโอเพไหม
ใช่น่าจะลงอันนั้นแหละนะอันหลักน่าจะลงอันนั้น
ใช่ครับ
เออหรืออาจจะอาจจะโชคดีไปโผล่ในช่องในเพจ จี เอ็ม
อ่า
อ่า
ยังอยู่อ่ะ
ยังอยู่ฮะ
อ่า
โอเคแต่น่าจะลงโอเพแหละน่าจะลงโอเพ
โอเคครับ
โอเควันนี้ขอบคุณคุณอู๋มากครับที่สอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับวันนี้เท่านี้ครับผม